นี่ วันนี้ที่สภามีเซเว่นเปิดวันแรกค่ะ คึกคักคึกคักเหมือนไม่เคยเห็นเซเว่น มามามา เชิญค่ะเชิญค่ะนี่ค่ะเซเว่นใหม่ค่ะ เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง2 ทุ่มเนาะ นะคะ แล้วเสาร์ที่เปิดป่ะคะ เสาร์ที่เปิดป่ะคะ อ๋อช่วงอะไรนะช่วงใหม่เปิดช่วงแรกๆเปิดใช่ไหมโอเคดูดูที่ของเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะลูกค้ามาดูสิค่ะลูกค้ามาดูไปที่เดียวกันเนี่ย นี่ค่ะตื่นตาตื่นใจเหมือนไม่เคยเห็นเซเว่น มีทุกอย่างเลยนะคะ อาหารดีสุขภาพดังเอาเปิดยังไงล่ะคะเปิดยังไงล่ะคะ นี่นะคะ แบรนด์นะคะ มีแบรนด์นะคะ นี่มีสินค้า นะคะ นี่ค่ะ ตื่นตาตื่นใจกันคนสภาตื่นตาตื่นใจมากันใหญ่เลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะนำเลยค่ะ นี่ค่ะมีน้ำนะคะมีกาแฟนะคะนี่ใส่น้ำ ดีต่อสุขภาพ นี่ ขนม ก็ดีต่อสุขภาพ พอก่อนค่ะ ไหนไหนจะเอาอะไรเหรอ
อะไรนะครับ
จะเอาสินค้าอะไรคะได้ข่าวว่าจะเอานมใช่ไหม
ข้าวธัญพืชนะครับ
อ๋อข้าวธัญพืช
ไม่ทราบว่าเซเว่นนี้มีหรือเปล่าครับ
ยอดข้าวธัญพืชอะเหรอ
โทรได้ไหมคะ
นี่มีจ่ายเงินแล้วนะคะ นี่ค่ะเอาอันนี้ไปด้วยค่ะของใครก็ไม่รู้ เอาชำระเงินด้านนี้ได้นะคะไปชำระเงินด้านโน้นก็ได้ใช่ไหม ใช่ไหมนี่นะคะอุ่นอุ่นอุ่นด้วยค่ะแม่ค้าเอาไทยกันนะคะ
ลูกค้ามี all member ไหมคะ
มีค่ะ ได้ไปแล้วเซเว่นค่ะได้ไปแล้วอาหารเจ อุ่นร้อนร้อนอาหลุยไปไปกลับที่ตั้ง